สวัสดีค่ะ อี พี ที่สามถักเสื้อคอวีลายนกยูงนะคะ อยู่ในแถวที่สี่เตรียมขึ้นแถวที่ห้านะคะ ก็ โซ่หนึ่งขึ้นมาได้เลย ขอขยายกล้องให้ อ่ะ โซ่หนึ่งแล้วก็พลิกงานกลับนะคะ พลิกงานกลับแล้วก็เอ็กลง จะลองขยายกล้องให้มันใกล้ๆ จะได้เห็นชัดๆกันเนาะ แบบนี้ แล้วก็เอ็กลงในหลักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาถัก ห้าหลักลงในช่องตรงนี้ สาม สี่ ห้า เอ็กลงในหลักที่สาม เสร็จแล้วก็โซ่สาม ถักห้าหลักลงในหลักที่สามตรงนี้อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม เอ็กลงในห่วงโซ่สาม ขึ้นโซ่เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็เอ็กลงในห่วงโซ่สามข้างนี้ โซ่สามอีก อ่า หนึ่ง สอง หลักที่สาม หลักที่สาม ห้าหลัก เหมือนข้างนั้นเลยนะคะ ซ้ายขวาเหมือนกัน สี่ ห้า โซ่สาม เอ็กลงในหลักที่สาม แล้วก็ถัก แถวนี้จะยังเหลือหนึ่ง หนึ่งดอกของลายพัดนะคะ หนึ่งดอกหรือว่าหนึ่งพัด ก็ X ลง โซ่ที่สาม อ่าหลักที่สาม ก็จะได้แบบนี้ ที่เหลือก็ถักไปจนจบแถวแล้วเดี๋ยวมาจบแถวด้วยกันนะคะ แถวที่ห้าก็ถักมาถึงดอกสุดท้ายนะคะ ก็ X ลงไปเลย X ลงไปเลย แล้วก็ถัก ห้าดอก ห้าหลักสุดท้าย ลงไปในช่องตรงนี้นะคะ เหมือนเริ่มต้นเลย สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X ลงในโซ่ที่สามเลย X จึ๊กลงไป แล้วก็ขึ้น โซ่สาม พักไว้นะคะ จบแถวที่ห้าแล้วก็ขึ้นแถวที่หกนะคะ พลิกงานกลับก่อน พลิกงานกลับก่อน ตรงนี้โซ่สามก็รื้อขึ้นมาให้ยังเหลือแค่โซ่หนึ่งนะคะ ขึ้นมาแค่ยังเหลือโซ่หนึ่งแล้วก็ เว้น เว้นหลักที่หนึ่ง มาเอกลงหลักที่สอง ขึ้นโซ่ห้า แล้วก็เอกลงในหลักที่สาม ที่สองตรงนี้ อ๋อ อันนี้มันเป็นตอนจบแถวไม่ใช่หลักที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะ อ่า แล้วก็เอกลงหลักที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เสร็จแล้วก็เว้นหลักที่สามมาถัก เอกลงในหลักที่สี่ เอกลงหลักที่สี่ แล้วก็โซ่ สามไปเลยค่ะ ก็มาถัก ตรงในตรงนี้ห้าหลัก สี่ ห้า แป๊บหนึ่งนะคะ ลืมปรับกล้องให้ ห้า เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง แล้วก็ ถักลงไปในโซ่เจ็ดตรงนี้ เก้าหลัก สอง สี่ หก แปด เก้า เดี๋ยวนะ ขอดูแพทเทิร์น สอง สี่ หก แปด เก้า โอเค เก้าหลัก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วก็มาถักลงในหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้คือหลักที่สาม ห้าหลักนะคะ ความจริงแถวนี้ถักไปจบแถวแล้วนะคะ เตรียมจะขึ้นแถวที่เจ็ด แล้ว แล้วก็คลิปก็ลงไปเสร็จเรียบร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้หนึ่งวันผ่านไป พอดีมี เพื่อนๆที่ทักตามมาทักว่า ทำไมตรงนี้ ตอนเริ่มต้นกับตอนจบแถวมันไม่เหมือนกัน ตอนเริ่มต้นบัวไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่โซ่สองเนาะ แล้วก็ตอนจบแถวก็มาใส่เป็นโซ่ อ่า ไม่ได้ใส่สองห่วงตรงนี้ เออ ไม่ได้ใส่สองห่วงตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ ตอนเริ่มต้นไม่ได้ใส่ แล้วแต่มาใส่ตอนจบแถว ยังไงของบัว นะคะ ว่างั้น แล้วก็ แล้วก็ไปใส่อีกสามห่วง ไม่ถูกกับแพทเทิร์น แพทเทิร์นมันจะมีแค่สองห่วง ให้ดูแพทเทิร์น เนี่ยค่ะ เนี่ยมันมีแค่สองห่วงเอง มีแค่สองห่วงเอง เพื่อนๆสามารถแคปเอาไว้ ไว้ดูถักคู่ไปด้วยได้นะคะ เวลาบัวถักบัวก็จะกางแพทเทิร์นออกมาแบบนี้ แล้วก็ถัก ตอนนี้เราอยู่ในแถว แถวนี้นะคะ สองห่วง เริ่มต้น แล้วก็มาถัก ห้าหลักตรงนี้ แล้วก็มาถักเก้าหลัก แล้วก็ตัวที่ดอกเต็มก็จะเป็นสามห่วง หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ อ๋อ ไม่เห็น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ตัวที่เต็ม หลังจากที่ถักเก้าหลักมานะคะ แล้วก็มาถักตรงนี้ ทีนี้ก็ มา โซ่สามมา แล้วก็มา X ลงในหลักที่หนึ่ง X ในหลักที่หนึ่งขึ้นโซ่ห้าสองสาม สี่ห้า X ลงในหลักที่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้า เว้นหลักที่สามมา X ลงในหลักที่สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ลงหลัก X ลงหลักที่ห้า ก็จะได้สามห่วงแล้วก็ขึ้นโซ่สามที่เหลือก็ถักไปตามลาย ที่หนึ่งตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวมาจบแถวด้วยกัน จบแถวที่หกนะคะ ก็ โซ่สาม ก่อนเว้นหลักที่หนึ่งมา X ลงในหลักที่สองนะคะ หนึ่งสองสาม สี่ห้า อ่าเว้นเว้นหลักที่สามมาลงหลัก ที่สี่ด้านนี้ แล้วก็ขึ้นอีก โซ่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นสีงงงอยู่ อ่าได้อยู่โอเค X ลงไป ในหลักสุดท้าย แล้วก็ X อีกที อ่า ขึ้นโซ่ โซ่หนึ่งไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปต่อ อี พี ที่สี่กัน ก็จะได้เหมือนกันนะคะแบบนี้ ตอนเริ่มต้นก็ได้แบบนี้เหมือนกัน